นะคะ อันนี้เมื่อกี้สอนเรื่อง V คว่ำแล้วไม่ดีใช่ไหมคะ ถ้าในเส้นชีวิตนะคะ ถ้ามีเส้น V หงายเนี่ยค่ะ เขาเรียกเส้นโชคดีเห็นไหมคะ อันนี้คือเส้นโชคดีนะคะ ที่เกิดในมืออย่างนี้คือเส้นโชคดีค่ะนะคะ โชคดีเกิดขึ้นกับคุณนะคะนะคะ แต่ถ้า V คว่ำนะคะ เขาเรียกเส้นลงทุน อันนี้คือเส้นลงทุนนะคะ ถามว่ามีเส้นลงทุนมันเสียหายไหมไม่ใช่นะคะ เพราะบางคนอ่ะเขาเป็นนักลงทุนครูก็เคยเห็นแล้วนะคะ มันจะมีเยอะ อันนี้เหมือนว่าซื้อบ้านหลังหนึ่งใช้เวลากี่ปีถึงจะผ่อนบ้านหมด แล้วจากจุดอายุค่ะ หนึ่งมิลคือหนึ่งขวบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ย แปลว่าตอนที่ครูอายุเยอะครูจะซื้ออสังหาชิ้นใหญ่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เนี่ยครูซื้ออะไรก็ไม่รู้แหละ แต่แต่ครูครูก็จะได้เงินคืนมา ได้แน่นอน เพราะมีตัว V ที่ขึ้นมา อย่างนี้ คือการนี้เราอาจจะซื้อตึก มีแต่มีโครงการอยู่อยากซื้อตึก สามสิบ ล้าน นะ แต่อันนี้คือเส้นที่มันยังไม่ถึงอายุของครูนะ แต่เส้นโชคดีมันมีเกิดขึ้นจริงๆ เห็นไหมคะ เส้นลงทุนอ่ะ ครูก็เคยเห็นบางคนอ่ะ มีเส้นลงทุนเยอะมากเลย แต่เขาไม่ได้เป็นหนี้สินนะ แต่เขาเป็นนักลงทุนนะคะ เนี่ยเขาจะมีเส้นแบบเนี้ย เราต้องถามเขาพี่ทำธุรกิจอะไรทำไมลงทุนเยอะขนาดนี้ บางคนเขาซื้อมาขายไป ทำธุรกิจที่ซื้อมาขายไปนะคะ ก็จะมีเส้นลงทุนเยอะ กู้แบงก์บ่อยๆ นะ ซื้อพวกอสังหาพวกอะไรอย่างงี้นะคะ เขาจะมีเส้นอย่างนี้ แต่ถ้าบอกว่าไม่มีงานทำนะคะ มีเส้นอย่างนี้ หนี้สินรายวันเลยจ้านะคะ แม่งมาทุกวันเลย ไม่เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ มีแต่หนี้สินพลุงพลังมาทั้งตัวนะคะ เส้นวีความนี้คือหนี้สินนะคะ ลงทุนนะคะ ดูจากอาชีพของเขาก่อน